ครับ
ชื่อกาบองอาจศึกมวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อาจศึกมวยไทย
อยู่ที่โคราช
ครับ
มีใครเป็นคู่บ้าซ้อมแล้วบ้างครับ
มีพี่ๆน้องๆในค่าย
พวกในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ16 ปีนี้ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
63ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
แต่มาเตะขา
วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเลยไหมเนี่ยตีใหญ่เจอมาล่าสุดเลย
ครับ
ที่ไหนที่
โคราชครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนเขามาด้วย
ครับ
ชนะกันแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
ก็เบียดมาผมว่า
เบียดกัน วันนี้เลยให้มาแก้มือที่ฐานการนี่
ใช่
ไม่เคยมาต่อยที่นี่เลย
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยเนาะ
ครับ
แล้ววันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
ปล่อยต่อยวันนี้เลยมาชั่งต่อยวันนี้เวทเท่าไหร่
132
เมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี้
เมื่อเช้าเกินจุดสี่
อ๋อเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเดินไปเดินมาน่าจะผ่านเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ 100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
พร้อม
คุมมากี่กิโลครับ
3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
40 กว่าไฟต์ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนวันนี้ขอให้โชคดีนะขอบคุณมากครับ